หรือนี่คือหลายคนบอกอาจจะเป็นไพ่ตายใบสุดท้ายของรัฐบาลแล้วพี่ก๊อฟ
แล้วก็นั่นแหละเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลย้ำมาตลอดว่ามีวิกฤตและก็ต้องแก้วิกฤตด้วยการแจกเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตเหตุผลในการแจก
ครับ เออ
นะครับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำยาวนานมากกว่า สิบห้า ปี
เอ๊ะแต่
หนี้ครัวเรือนสูง
ถ้าบอกสิบห้าปียุคบิ๊กตู่นี่ประมาณสักเก้าปีถ้าย้อนกลับไปมันจะไปรวมรัฐบาลอื่นด้วยนะครับโครงการนี้ก่อหนี้
แค่เก้านะ แค่เก้านะ อ่า ครับ
รัฐมนตรียืนยันยังไงก็ก่อหนี้แต่เดี๋ยวมันมีภาษี
อืม ครับ
พอขายได้พวกร้านคงร้านค้าก็มีภาษีเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจ่ายเงินธรรมดานี่กระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบทีนี้คำถามก็คือว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการพลิกเศรษฐกิจไทยให้มันกลับมาดีขึ้น
อืม ครับ
หรือนี่คือหลายคนบอกอาจจะเป็นไพ่ตายใบสุดท้ายของรัฐบาลแล้วพี่ก๊อฟ
นั่นแหละครับแล้วก็มามาเป็นช่วง ปลายปีพอดีแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดโยงไปทั้งเรื่องการเมืองแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจนะครับทีนี้ต้องถามคุณอ๋องนิดนึงว่าคุณอ๋องก็ศึกษาเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ ครับ ฮะ
ตอนนี้เศรษฐกิจเป็นยังไงฮะ
เศรษฐกิจตอนนี้ถ้าเกิดเอาตาม จี ดี พี ก็เรียกว่าโตได้ตามศักยภาพหลายคนบอกแบบนี้แต่ถ้าถามผมอยากจะยกท่านรองนายกภูมิธรรมขึ้นมาพูด
อืม อืม ครับ
ไปเดินตลาดแต่ตอนนี้หลายคนบอกไปเดินตลาดพ่อค้าแม่ขายก็พูดคล้ายๆกันว่ามันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
อืม ครับ
อึดกันเต็มที่เลยครับ
คือคือตอนนี้ถ้าเรา สดับตับฟังเสียงสังคมนะฮะก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจไม่ดีจริงๆแล้วก็นั่นแหละเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลย้ำมาตลอดว่ามีวิกฤตและก็ต้องแก้วิกฤตด้วยการแจกเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ
ครับ ครับ ดูเหมือนว่าคำว่าวิกฤตตอนแรกหลายคนถามวิกฤตหรือยังตอนนี้พอบอกจะแจกเพราะว่ามันมีวิกฤตไม่มีใครเถียงเรื่องนี้แล้วฮะ
อ่า ครับ ครับ
แต่ว่าเป้าหมายที่มีการแถลงวันนี้บอกว่าจะมีการใช้เงินสุดท้ายเป็น
อ่า ครับ
สี่แสนห้าหมื่น ล้านประชาชนคนไทยจะได้เงินกัน สิบหก ปีขึ้นไปได้ทั่วหน้าแล้วมันก็มีตัวเลขเยอะเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ครับ ใช่ครับอ่าสี่สิบห้าล้านคนคือจริงๆจะแจก เป้าหมายเดิม
ครับ
ห้าสิบล้านคนแต่ประมาณการนะครับว่าคนจะมาลงทะเบียนแล้วก็อาจจะสละสิทธิ์บ้างอะไรบ้างเนี่ยเหลือสี่สิบห้าล้านคน
ครับ ครับก็จะกระจายไป
นะครับแล้วก็ ไปใช้ที่อำเภอ
ของท่านนะแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอ
ของตัวเอง ที่มีภูมิลำเนาถูกไหมครับแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอครับ
ครับ ฮะก็จากห้าสิบล้านเขาจะมีตัดประเภทแบบเอ่อไม่เคยใช้สิทธิ์บ้างมีการโดนเรียกสิทธิ์บ้างคนที่จำคุกอยู่ไม่ได้ใช้นะครับก็เหลือแค่สี่สิบห้า
ครับใช่ฮะ อืม
ทีนี้ไปต่อท่านผู้ชมครับก็มีการอธิบายออกมา
ครับ
เรื่องของการลงทะเบียนหลายคนจะสนใจมากเพราะว่าถ้าลงทะเบียนได้ปุ๊บ
อืม ครับ ครับ
มันมีสิทธิ์ได้ใช้เงินแล้วนี่พี่ก๊อฟครับ
ใช่ครับก็คือกลุ่มแรกที่จะได้ลงทะเบียนนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้แล้วนะครับก็คือกลุ่มประชาชนทั่วไปที่มีสมาร์ทโฟน
ฮะ มีมือถือมีสมาร์ทโฟนนะครับ
อ่า อันนี้ได้ก่อนเลยนะครับ
ได้เลย ทีนี้ถามว่าถ้าไม่มี
อ่า
ไม่เป็นไรท่านรัฐมนตรีช่วยบอกไม่ต้องแย่งกันเพราะมันไม่ได้ลงก่อนได้ก่อน
ครับ อ่า
ได้ทุกคน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่มีสมาร์ทโฟนท่านไปรอหลังเขาเขาจบสิบห้ากันยาใครไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไป
อืม
สิบหก กันยาถึง สิบห้า ตุลาคม
ครับ
นะครับในส่วนร้านค้า
อ่า
อันนี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวรอรองภูมิธรรมมา
ครับ
แต่ว่าของกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะแถลงแล้วก็ถ้าเกิดเป็นร้านค้าจะเริ่มหนึ่งตุลาคมนะครับว่าใครบ้างที่จะได้เข้าร่วมโครงการ
ครับทีนี้ถ้าเราดูจากตัวเลขไทม์ไลน์อย่างนี้นะครับแสดงว่าหนึ่งตุลานี้ยังไม่ได้ใช้เงินหรือเปล่าครับเพราะว่าเพิ่งลงทะเบียนร้านค้าเนี่ยเพิ่งลงทะเบียนร้านค้านี่
เพิ่งจะลงทะเบียนเออ คงไม่ใช่ว่าลงปุ๊บแล้วมันสามารถเปิดร้านได้ปั๊บภายในวันนั้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะเลื่อนจากหนึ่งตุลาไปสักนิดหนึ่ง
อ่า ใช่ครับ
นะครับอ่ะใครบ้างครับพี่ก๊อฟที่
ครับอ่า
อยากจะได้เงินหมื่นและเพราะเห็นสสฝั่งเพื่อไทยเห็นท่านนายกไปที่ไหนก็มีแต่คนทวงถามครับ
ใช่มีคนทวงถามจริงๆนะครับเงินหมื่นนะครับเพราะว่ารอมานานข้ามปีนะครับก็แน่นอนสัญชาติไทยประชาชนที่มีชื่อและที่อยู่ในทะเบียนบ้านนะครับอายุตั้งแต่สิบหกปีบริบูรณ์ขึ้นไปครับ
ครับ อ่า ครับ
ก่อนวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะฮะ
อ่า
อ่า
อ๋อก็คือถ้าเกิดใครสิบหกปีนี้นะแต่ไปหลังกันยาไม่ได้นะ
ครับ ครับอ่าอืมแล้วก็ไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน
ครับ แล้วก็
แปดแสนสี่หมื่น บาท
ครับ
ต่อปี
เขาใช้คำว่ารายได้
ครับ
บางคนบอกเอ้ยเงินเดือนสิบสอง เจ็ด เจ็ดหมื่นแต่ถ้าเกิดท่านมีโบนงโบนัสมีรายได้เสริมมีอะไร
อ๋อเงินไม่ได้อีก
ก็ไม่ได้นะเพราะเขาจะว่ารายได้รวมด้วยนะฮะ
อ๋อ ครับอ๋อรายได้รวมก็คือยอดรับอินคัมใช่ไหมฮะ
อ้าว ใช่เขาเลยต้องดูทั้งปีเพราะบางคนเอ้ยมีเงินเดือนอยู่
อืม ครับ
หกหมื่น กว่าบาทแต่บังเอิญไปรวมโบนัสเกินครับอ่ะแล้วก็ไม่ถูกระงับสิทธิ์เนี่ยอย่างที่บอกครับเคยโดนเรียกเงินคืนมาตรการโครงการอื่นๆแล้วต้องไม่รวยเกินต้องมีเงินฝากไม่เกิน
อ่าอ่า ครับ อ่า ครับ
ห้าแสน
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่เป็นคนที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ
ผมว่าข้อที่บอกว่าไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์เนี่ยอันนี้คนหลุดไปเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนั้นเรื่องโครงการเที่ยวไทยเที่ยวด้วยกันอะไรเนี่ย
โอ้น่าจะเยอะ ฮะ
มีการไปดำเนินคดีเยอะเหมือนกัน
เขามีเที่ยวโดยการมีคนละครึ่งมันหลายอย่างพอไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ปุ๊บถูกดึงเงินกลับไปพวกท่านก็คือจบเลยนะ
นะครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ
ก็คือไม่ได้แล้วนะครับ
ครับอ่าทีนี้เรามาดูวันนี้ก็แถลงนะครับสามท่านนะฮะกระทรวงการคลังซึ่ง
ครับ
พรรคเพื่อไทยเขายึดทั้งกระทรวงเหมือนกันนะเหมือนกระทรวงเกษตรที่พลังประชารัฐเขายึดทั้งกระทรวงนะ
ฮะ ก็ทั้งกระทรวงเพื่อไทยนี่รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีช่วยก็เพื่อไทยหมด
เออ ครับ
ทีนี้มันรู้สึกมันแบ่งงานกันดีมากครับพี่ก๊อฟท่านผู้ชมครับเพราะพอมีการแถลงนี่บอกเลยรัฐมนตรีพูดเรื่องนี้ถึงเรื่องนี้รัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์เรื่องนี้ถึงเรื่องนี้คือแบ่งงานกันเสร็จสรรพเลย
ครับ อืม ครับ ครับ แล้วก็ท่านเผ่าภูมิก็อีกเรื่องนึงแล้วก็ตอบกันคนละเรื่อง
ครับ ใช่
ไม่ปะปนกัน
ใครรับผิดชอบเรื่องไหนพูดเรื่องนั้นตอบเรื่องนั้น
นะฮะ อ่า ครับทีนี้ก็มีการเราก็ไปสรุปมาครับจากคำจากคำแถลงก็มีทั้งเพรสแล้วก็จากที่เขาแถลงจริงๆเนี่ยนะครับก็คือว่าเหตุผลในการแจก
ครับ อ่า
นะครับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำยาวนานมากกว่าสิบห้าปี
เอ๊ะแต่
หนี้ครัวเรือนสูง
ถ้าบอกสิบห้าปียุคบิ๊กตู่นี่ประมาณสักเก้าปีถ้าย้อนกลับไปมันจะไปรวมรัฐบาลอื่นด้วยนะครับ
แค่เก้านะ แค่เก้านะ อ่านี่ฮะ
อ่าแต่เขาบอกมันก็ไม่ดีมานานแล้ว
หรืออาจจะไปโทษม็อบช่วงนั้น
เออเพราะช่วงนั้นมันมีเรื่องทางการเมืองเยอะนะครับ
อ่าใช่ครับอ่าหนี้ครัวเรือนสูงหนี้สาธารณะเกิดมากกว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อันนี้เราก็พูดไปแล้วตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่การอุดหนุนแต่เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นสร้างความเชื่อมั่นทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคครับ
ครับ ครับคือตรงนี้มันจะต่างกันถ้าอุดหนุนคือหลายคนอะอย่างแบงก์ชาติผมเอ่ยเลยละกัน
อืม ครับ ครับ
ทำไมไม่ให้คนที่มีความจำเป็น
อืม
เออทำไมต้องมาแจกหมดเขาก็เลยบอกว่ามันไม่ได้อุดหนุนไม่ใช่เป็นงบในโครงการช่วยเหลือแต่มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นให้เงินใครไปทุกคนมีส่วนร่วมในการมากระตุ้นเศรษฐกิจได้
ครับ อ่า ครับผมผมไปอ่านดูครับมันมีอยู่ข้อหนึ่งเหมือนกันที่เขาพูดประมาณนี้นะคือใช้คำประมาณนี้ว่าประชาชนนั่นแหละมีสิทธิ์ที่จะร่วมกันกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยตัวเอง
ครับ ครับอ่า
อ่าฉะนั้นมันไม่ใช่การแจกแบบสงเคราะห์
ฮะ
ได้คนนั้นคนนี้ไม่ได้ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่าให้ทั่วหน้าอ่า
แจกหมดเลยแล้วทุกคนมีส่วน
ครับ
ยกเว้นใครที่มีรายได้กับมีเงินฝากเกินอดช่วยกระตุ้นเลยนะครับเป้าหมายเราบอกไปแล้วนะครับห้าสิบล้านจริงๆเหลือสี่สิบห้าทีนี้ครับไอ้การก็บอกมันจะสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจ
ครับ <laughs> ครับ ครับ อืม ครับ
นี่ไม่รวมที่ท่านนายกเคยบอกนะที่ไปต่างประเทศแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรนะสึนามิการลงทุนมา
ครับ
ตั้งแต่ปีหกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์เลยอันนี้ก็บอกเป็นพายุหมุนครับเรื่องร้านค้าขนาดเล็กร้านค้าเล็กร้านค้าใหญ่เพราะว่าพอรับเงินไปมันต้องเป็นทอดสองทอดสามใช่ไหมครับ
ครับ ครับ อ่า ก็ไปซื้อต่อไปซื้อสินค้ามาขายประชาชนก็เอาเงินไปจับจ่ายซื้อของนั้นมานะฮะ
ฮะ ครับอ่าแล้วก็มีเรื่องร้านค้าขนาดใหญ่แบบแบบนี้นะฮะแล้วก็มีเรื่องของการซื้อขายที่โปร่งใสกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย
ครับ
โครงการนี้ก่อหนี้
ครับ
รัฐมนตรียืนยันยังไงก็ก่อหนี้แต่เดี๋ยวมันมีภาษีพอขายได้พวกร้านคงร้านค้าก็มีภาษีเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจ่ายเงินธรรมดานี่กระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบเน้นย้ำว่าไม่ใช่เงินสงเคราะห์ไม่ใช่เงินอุดหนุนแต่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม ครับ ครับ เพราะว่าร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการต้องอยู่ในระบบภาษีถูกไหมครับไม่ใช่ว่าร้านอาอาจจะพูด
ครับ ครับ
คร่าวๆคืออย่างเช่นขายลูกชิ้นปิ้งริมถนน
อ่า
รถเข็นนี่ไม่ได้นะ
ฮะคุณ
นะฮะ
คุณอาจจะรับได้แต่คุณไปขึ้นเงินก็ไม่ได้มันต้องเป็นร้านค้าอยู่ในระบบภาษีถึงจะไปขึ้นเงินได้
อืม ครับ
ทีนี้ครับหลายคนก็ถาม
ครับ
เอ๊ะตัดธกสไปแล้ว
อ่า
สุดท้ายไม่ต้องผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกาเพราะไม่เอาแล้ว
ครับ อืม
แต่แหล่งที่มาจะยังไงครับเพราะเขาบอกว่าทั้งปีหกเจ็ดทั้งปีหกแปดทั้งเป็นเรื่องของงบประมาณรายจ่ายปกติแล้วก็เป็นการจัดการเรื่องงบประมาณด้วยสองอัน
อืม ใช่ฮะ
จากสองปี
ครับก็คือตอนนี้เขามีการไปไปนับรวม
ครับ
นะตัวเลขเนี่ยสี่แสนห้าหมื่นล้านในโครงการนี้นะครับจริงๆมีเงินอยู่ในมือจริงๆตอนนี้แค่ สี่หมื่นสามพัน ล้าน
ฮะ
ฮะ
มันยังไม่ถึงห้าหมื่นโอ้โห
เพราะว่าที่เหลือนี่ยังเป็นกฎหมายหมดเลยยังไม่ออกเลยนะฮะ
ครับอ๋อยังไม่ผ่านออกมา
อ่ากฎหมายยังไม่ยังไม่ผ่านก็คือปีสี่อ่ากฎหมายปีหกเจ็ดนะครับงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ยเพิ่งทำงบเพิ่มเติมไป
หกเจ็ด แสนสองหมื่นสองพันล้านเพิ่งจะผ่านวาระแรกกันไปยังไม่จบ
ครับ ใช่ครับ ยังไม่จบจะบอกว่าเออได้แน่นอนมันก็พูดอย่างนั้นไม่ได้
ปีหกแปดก็ยังไม่จบยังอยู่ในกรรมาธิการอยู่
ใช่ ใช่นี่นะฮะฉะนั้นตอนนี้เงินที่มีจริงๆเนี่ยคืองบกลางของปีหกเจ็ดที่กันไว้ประมาณ
ครับ
สี่หมื่น กว่าล้าน
โอ้โห
นี่นะฮะ
นะฮะอ่ะแล้วก็บอกว่าคือ
ครับ
ยังไม่ผ่านสภาเหมือนที่พี่ก๊อฟว่าคือมันยังไม่ได้จบวาระสาม
ครับ
แล้วจะมั่นใจไหมแต่คงไม่มีใครตีตกมั้งครับพี่ก๊อฟไหนๆรัฐบาลก็ไปตีก๊อฟกินข้าวด้วยกันแล้วเนี่ย
คือ คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องยอมรับว่าก็เขียนไว้ค่อนข้างจะเอื้อในการจัดทำงบประมาณของฝ่ายบริหาร เพราะว่าไม่ว่าจะยังไงเนี่ยสุดท้ายต้องผ่านคือพอครบเวลาในการพิจารณาแล้วต้องผ่าน
ครับ ครับ
นะฮะก็ถือว่าผ่านเลยถ้าวุฒิไม่ให้ผ่านอะไรอย่างนี้นะก็ถือว่าผ่าน
ฮะ
แต่นั่นแหละมันก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับเช่นมีการไปตีความส่งศาลรัฐธรรมนูญมันก็จะยืดเยื้อออกไป
อ๋อครับก็เอาว่า
นะครับ
เก้าสิบเปอ เก้าเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับการงบประมาณอาจจะจัดได้เงินต่ำกว่าเป้าไหม
อ่าครับ อ่าการบริหารจัดการที่บอกว่าจะไปกันไว้เพื่อเอามาใช้ในส่วนนี้
ครับ
มันก็มีคนไปตั้งคำถามว่าเอ๊ะที่ผ่านมาไม่ค่อยใช้หรือเปล่า
เออ
อ่าเขียมไว้ไม่ค่อยใช้จะได้ไปแจก
ที่บอกอะไรนะครับเบิกเบิกจ่ายไม่ค่อยเต็มเงินค้างท่อแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็คือคุณเนี่ยการเงินเอาไว้ใช่ไหมแล้วปปชจะตรวจสอบอีกหรือเปล่า
ครับอ่า อ่าเพราะว่ามีการเหมือนกับว่าไปตั้งงบไว้บางส่วนมากเกินไปนะครับแล้วก็บางส่วนที่ต้องใช้ก็กลับไม่ใช้
ครับ ฮะ อืม
อ่าแล้วก็มีคนพูดถึงขนาดนี้ครับบอกว่าเอ๊ะที่เศรษฐกิจไม่ดีนี่เพราะรัฐบาลเองหรือเปล่า
อ๋อคือแทนที่จะใช้จ่ายเงินตามกระบวนการขั้นตอนเบิกจ่ายปกติ
ครับ ใช่
ต้องเก็บไปไว้ใช้ในดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
นะฮะ
อันนี้ก็มีคนพูดกันเยอะนะฮะโดยเฉพาะฝ่ายค้านครับ
ครับ ช่องทางการจ่ายเงินครับก็จะมีคนที่ลงทะเบียนเนี่ยนะครับก็พร้อมอันนี้เขาบอกพร้อมแล้วแอปทางรัฐ
ครับ ครับ
ดูดีๆระวังโดนมิจฉาชีพด้วยเพราะตอนนี้เริ่มมากันแล้วขนาดว่าเพิ่งจะมีแถลงข่าวนะครับการชำระเงินนะครับก็เป็น
ครับ ครับ ใช่
payment platform นะครับอันนี้ยังไม่ชัดว่าจะยังไงเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับ
ครับ คือคือความพร้อมที่เราพูดถึงเนี่ยมันมีอยู่สองเรื่องอย่างที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของแหล่งที่มาของเงิน
ฮะ ครับ
ที่นั่นแหละโอเคเงินในมือที่มันมีอยู่แน่ๆเนี่ยมันมีอยู่สี่หมื่นจากสี่แสนนะครับกับอีกส่วนหนึ่งคือระบบการลงทะเบียนและการจ่ายเงินหรือ
มีอยู่เท่านี้ ครับ ฮะ
payment platform เนี่ยคือระบบลงทะเบียนเนี่ยชัดเจนแล้วว่าพร้อมแน่แน่นอนแล้วเรื่องทางรัฐเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เข้าไปโหลดได้แล้ว
ครับ ชัดเจน
แต่เรื่องระบบจ่ายเงินเนี่ยเห็นบอกว่าอนุมัติงบไปเก้าสิบห้าล้าน
ครับ
นะครับให้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล
อืม
ยังไม่ประมูลเลยไม่ใช่เหรอครับ
ก็ก็นี่ฮะหลายคนก็เลยถามว่าแล้วจะทันไหมอ่ะเพราะมีคนตั้งคำถามอยู่
นี่แหละฮะ ครับครับ
สองท่าน ถ้าเป็นฝั่งที่เชียร์รัฐบาลก็จะบอกเป็นสองท่านเดิมๆท่านแรกผู้ว่าการแบงก์ชาตินะครับดรเศรษฐพุฒิก็บอกว่าคือมันต้องเชื่อมกับระบบสถาบันการเงินนะ
ครับ ครับ อ่า อืม
มันมีการรับจ่ายอีกแล้วมันมีเวลาตรวจสอบระบบไหมถ้าทำจะทำทันหรือเปล่า
นี่ฮะ
เออหรือจะใช้พร้อมเพย์ดีแต่
อืมแต่รัฐบาลเขาไม่ใช้นะ
นี่สิครับเพราะถ้าเกิดว่าถ้าเขาใช้เขาคงใช้ไปตั้งแต่แรก
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ถ้าผมไปศึกษาดูเนี่ยซูเปอร์แอปที่รัฐบาลบอกว่าจะนำมาใช้เนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่ตัวตัวจ่ายนะไม่ใช่ระบบการจ่ายนะมันเป็นระบบเหมือนคุมคุมระบบทั้งหมด
ครับ ครับ ใช่ หลายๆอย่างหลายๆอย่าง
อ่าเป็นระบบกลางเท่านั้นเองนะครับอืม
ฮะ แล้วก็มีเนี่ยนะครับเรื่องของการลงทะเบียนก็ต้องรองรับการใช้งานจำนวนมากๆพร้อมๆกันอย่าลืมว่า สี่สิบห้า ล้านคนถ้าใช้พร้อมกันเขาจะเรียกว่าแฮงก์ไหม
ครับ
ระบบจะ โหลดได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ลงทะเบียนอีกท่านหนึ่งที่พูดก็พูดกันมายาวคุณสิริกัญญา
อืม ครับ
ตั้งคำถามมาเนี่ยนะครับบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดจะทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับคือแล้วมันกระตุ้นเศรษฐกิจอะกระตุ้นเท่าไหร่
อืม อืม
คุณสิริกัญญาบอกก็ไม่เห็นตอบได้เป็นตัวเลขเลย
กระตุ้นและคุ้มหรือเปล่า
ครับ
นะฮะอย่างที่บอกว่าโอเคเงินที่ทำงบเพิ่มเติมเนี่ยกู้มาชัดเจนอ่าอย่างของปีหกเจ็ดเนี่ยแสนสองหมื่นล้านเนี่ยกู้มาแล้วถ้าเผื่อเศรษฐกิจมันดีขึ้นนะฮะมัน
ครับ
return กลับมาเป็นภาษีเท่าไหร่นะคือฝ่ายค้านเขาอยากได้ตัวเลขนะครับ
ครับ อ่า ออกมาเป็นยังไง
ครับ
จะหมุนไปกี่เท่ากี่เท่านะครับแล้วก็อย่างที่บอกอันนี้น่าสนใจแล้วถ้ามันเป็นงบปีหกเจ็ดใช้ไม่ทันสามสิบกันยาไปใช้หนึ่งตุลาคมมันเป็นเรื่องงบปีหกแปด
ครับ อืม
แล้วผมก็ยังคุยกันว่าอ้าวแต่ถ้าเกิดงบปีหกแปดจะมาใช้สามสิบกันยามันก็เป็นงบข้ามปีอีกอยู่ดีจะทำไงครับพี่ก๊อฟ
นี่แหละฮะ ใช่ครับเมื่อกี้ผมก็ก่อนเข้ารายการมาผมก็ได้คุยกับทางสสที่คร่ำวอร์ดนะฮะอยู่มานานอยู่ในสภามานานบอกว่าอันนี้มีปัญหาจริงๆ
ครับ อ๋อ
อย่างที่ฝ่ายค้านบอกคืองบเนี่ยมันจะต้องใช้ให้หมดเหมือนกับที่เรารู้กันว่าพอใกล้จะสิ้นปีงบประมาณ
ครับ ใช้ไม่หมดต้องคืน
เร่งใช้กันใหญ่เลยหน่วยราชการเร่งใช้กันใหญ่เลยเพราะว่ามันต้องคืนคลัง
ครับ ฮะถ้าใช้ไม่หมดนะ
มันไม่สามารถที่จะเก็บไว้ได้มันจะใช่ครับมันจะเก็บไว้ได้เฉพาะบางเรื่องที่กฎหมายให้อำนาจ
ใช้ไม่หมดเก็บไม่ได้ ครับ
ก็อย่างเช่นเป็นโครงการ ลงทุนต่อเนื่องนะครับเป็นงบผูกพันข้ามปีอยู่แล้วอันนี้ถึงจะได้ทีนี้เขาบอกว่าไอ้เงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันทำอย่างนั้นได้หรือเปล่าเป็นงบลงทุนไหมตีความเป็นงบลงทุนหรือเปล่า
ฮะ ครับ ครับ
ลงทุนประเภทไหนที่จะไปข้ามปีอย่างนั้นได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาทางกฎหมายอีกอย่างหนึ่งครับ
ครับอ่ะง่ายๆท่านผู้ชมงบปีหกเจ็ดจะข้ามไปปีหกแปดก็ไม่ได้
อืม
ถ้าไม่ได้บอกไว้งบปีหกแปดจะมาใช้ก่อน
อืม
ก็อาจจะลำบากใจ
ใช่ใช่
นี่ก็ยังเป็นประเด็นที่คงต้องตามต่อเนื่องเกี่ยวกับ ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ
ครับ